ในวันที่อากาศหนาวเย็นเยือก มีหัวกวางคริสตัลโผล่ขึ้นมาและระเบิดออก กลายร่างเป็นปืน เอ็ม หกสิบ ผลึกน้ำแข็งคริสตัลอะไรครับเนี่ย ปืนจะเล่ท่อไปไหน โอ้โห นึกว่าแบบยืนถือปืนโลกอนาคตนะครับ อ่ะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงหมุนแปดทีการันตีกินเกลือ เจอกันอีกแล้วกับตู้เกลือสามัญประจำ Free Fire นะครับ รอบนี้ก็เป็น เอ็ม หกสิบ ศิลาอาถรรพ์ปืนอัปเกรดเวลเจ็ดนั่นแหละนะครับ แต่ว่าไอ้ปืนที่โชว์ในตู้เนี่ยมันเป็นเวลหนึ่งนะ ต้องสุ่มให้ได้ก่อนแล้วก็เอาโทเค็นไปอัพให้เป็นเวลเจ็ดอีกทีหนึ่งนะฮะ แม่รอบนี้ต้องบอกว่าค่าสถานะน่าสนใจนะเนี่ย ลั่นสอง damage หนึ่ง ลบ reload อ่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวไปสุ่มกันเลย ก็เลือกของไม่ต้องการออกสองชิ้น กดยืนยัน และก็กดยืนยันไป ก็กดกดไปเหอะครั้งแรกเก้าเพชร แต่ว่ามันไม่ออกอยู่แล้วนะครับ มันไปออกครั้งสุดท้าย ไม่เชื่อก็มาดูกัน กดรัวไปฮะ ไปให้สุด แล้วก็ไปหยุดที่ช่องสุดท้าย ให้มันตรงกับชื่อตอนนะ หมุนแปดที การันตี ล้างตู้ แน่นอน ดูนะฮะ ดูดีๆ อย่ากระพริบตา <laughs> เป็นไง เหมือนที่บอกไหมฮะ ก็ล้างตู้เป๊ะเรียบร้อยได้มาแล้วปืนเลเวลหนึ่งนะจ๊ะ มาหลังจากได้ปืนมาแล้วก็มาอัปเกรดกัน อันนี้ผมมีหินอัปเกรดอยู่แล้วนะครับ แต่ใครยังไม่มีไปกดซื้อที่ร้านค้านะ ใช้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ก้อนเท่าเดิมเลย เริ่มกันที่ปืนเลเวลหนึ่งที่เราได้มาจากตู้นะครับ ก็จะได้เป็นโมเดลปืนหน้าตาแบบนี้ แล้วก็มีค่าสถานะที่จะบวก damage หนึ่ง ลั่นหนึ่ง ลบ reload สองนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราอัพขึ้นเป็นเวลสองเนี่ย เราก็จะได้ป้าย kill feed แบบนี้ เฮ้ย kill feed สวยนะ มันเป็นเหมือนคิ้วกวางขนตางอนเลยนะครับ แล้วก็ได้อัปเกรดค่าสถานะ จากลบ reload สองจะเหลือลบ reload หนึ่ง ใช้หิน สามสิบ ก้อนในการอัปเกรดครับ ต่อกันที่เลเวลสามนะฮะ ที่ขั้นนี้เราจะได้ปืนโมเดลใหม่ที่ดูดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึง ก็ใช้หิน หกสิบ ก้อนในการอัปเกรดนะฮะ ไปกันต่อที่เลเวลสี่ครับ ที่ขั้นนี้เราจะได้เอฟเฟกต์ปะทะตอนยิงนะ เวลายิงโดนเป้าเนี่ย มันก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ แล้วก็มีการอัปเกรดค่าสถานะจากลั่นหนึ่งเพิ่มขึ้นเป็นลั่นสองครับ ที่ขั้นนี้ใช้หิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ก้อนในการอัปเกรดฮะ ไปต่อกันที่เลเวลห้านะครับ ที่ขั้นนี้ถ้าเกิดเราอัพก็จะได้เอฟเฟกต์แจ้งเตือนการกำจัดนะฮะ คือเวลาเรายิงศัตรูเนี่ย หนึ่ง kill สอง kill สาม kill สี่ kill มันจะโชว์แบบนี้กลางหน้าจอเลยนะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์สังหารครับ ศัตรูที่ถูกเรายิงตายก็จะกลายร่างเป็นผลึกคริสตัลสีดำระเบิดออกแบบนี้นะฮะ และมีเอฟเฟกต์ยิงที่ปากกระบอกปืนด้วยนี่เท่เลย แล้วก็มีเสียงการยิงแบบพิเศษด้วยนะ อ่าเสียงดูแตกๆนะ อันนี้เสียงเดิม ส่วนนี้เสียงใหม่ ก็ดูแตกต่างจากของเดิมค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ซึ่งที่ขั้นนี้ต้องใช้หิน สองร้อยสี่สิบ ก้อนในการอัปเกรดฮะ ไปกันต่อที่เลเวลหกนะครับ ที่ขั้นนี้เราจะได้แอนิเมชันเวลากดเปลี่ยนปืนด้วยนะ เนี่ยมันจะเป็นการสับปืนนะครับ เห็นเป็นเส้นเอฟเฟกต์ และก็ได้ปืนโมเดลใหม่ครับ ก็ดูอลังการขึ้นกว่าเดิม และจะได้ปลดล็อก ability พิเศษด้วยก็คือสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเมื่อยิง ice wall อีกด้วยนะฮะ คือมันสามารถยิง ice wall แตกไวกว่าปืนที่ถอด skin ถึง สอง นัดด้วยกันนะครับ ที่ขั้นนี้ต้องใช้หินในการอัปเกรดทั้งหมด สี่ร้อย ก้อนครับ และมาถึงขั้นสุดท้ายที่เลเวลเจ็ดนะครับ ที่ขั้นนี้เราจะได้เป็นพวกอุปกรณ์ตกแต่งก็คือจะมีป้าย เป็นป้ายแท็กชื่อเรื่องนะ นี่เขียนว่ายอดนักรบ เอ็ม หกสิบ เป็นป้ายแบบใหม่ด้วยนะครับ และก็ได้เป็น skin ปืนโมเดลใหม่ร่างสุดยอดมาพร้อมเอฟเฟกต์เปิดตัวนั่นเองนะครับ นี่ และก็ได้เป็นท่าประจำปืนที่จะเรียกคริสตัลออกมาแล้วก็ฝังลงไปในพื้นกระชาก เอ็ม หกสิบ ขึ้นมากราดยิงตัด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  เท่อยู่นะครับ ไหนขออีกทีนึงนี่ครับ เรียกผลึกออกมาจุ่มพื้นปุ๊บ แล้วก็กระชากปืนขึ้นมา ยกซ้ายยกขวากราดยิงประมาณนี้ เท่อยู่ ขั้นนี้ใช้หิน หกร้อย ก้อนในการอัปเกรดครับ ทีนี้ผมสงสัยไอ้ป้ายแท็กดำที่เราได้มาเมื่อกี้มันยังไงครับ มันเอามาใช้ประโยชน์อะไรได้ คือเราต้องมากดใส่ ที่หน้าโปรไฟล์ของเราใช่ไหม นี่ไง ป้ายยอดนักรบ เอ็ม หกสิบ ก็คือลากมาใส่ปุ๊บแบบนี้ อ่ะ แล้วก็กด save ไป แล้วคนที่เขามาส่องหน้าโปรไฟล์เนี่ย ก็จะเห็นป้าย ก็จะได้รู้ว่าเรามี เอ็ม หกสิบ เออ แค่นี้ใช่ไหมประโยชน์เอาไว้ขิง ไหนขอแอคท่าหน่อย เอ็ม หกสิบ ศิลาอาถรรพ์เรียกคริสตัลมา ต่อยพื้น กระชากปืนขึ้นมา กราดยิงตะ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 
Dreams are the true mirror of the unconscious.
หล่อเลยนะ หล่ออยู่คนเดียวไม่เผื่อแผ่ใครเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูเล่นจริงกันนะฮะ เอ็ม หกสิบ level เจ็ด ปืนที่เฟี้ยวที่สุดในช่วงนี้นะครับ ไปชมกันใช้งานจริงเป็นไงบ้าง ไปดูกันเลยฮะ
สู้อย่างมีสไตล์
คือจริงๆปืนเนี้ยถ้าเกิดว่าเราสุ่มจากในตู้ แปด ที แล้วก็ไปซื้อโทเค็นอัปเกรดด้วยเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ แต่ว่ารอบนี้ผมโดนไปถูกมากเลยเพราะว่าโทเค็นกลางมันมีอยู่แล้ว ก็เลยเสียไปแค่เพชรที่สุ่มตู้ แปด ที หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เพชรหรือประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทนะฮะ ประหยัดไปเยอะ อันนี้ก็เป็น rate ที่คำนวณให้จากร้าน Richman Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกม ใครแบบหาที่เติมเพชร Free Fire คุ้มๆอยู่ก็ไปจัดกันได้เลยนะ ร้านเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ ลิงก์ร้านอยู่ข้างใต้คลิปนี้นะจ๊ะ เฮ้ย แล้วลงมาเจอ เอ็ม หกสิบ แบบนี้ โอ้โห ดวงเป็นใจจะให้เล่นไง หวานเจี๊ยบ แล้วนี่กล่องอะไร กล่องของขวัญ อ๋อ กดแล้วได้ปืน เป็นลูกเล่นใหม่ใช่ไหม ลูกเล่นใหม่หรือจะสู้ปืนใหม่นี่ เดี๋ยวโชว์เลย โชว์สลับปืนนี่ เป็นไงดูเอฟเฟกต์นะ สลับปืนโชว์ไปนี่ โชว์ไปอีกที นี่ สับไปสับมามีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ แม่ เท่จัดไม่เท่ได้ไงก็บอกหนึ่งหลายพัน <laughs> นี่ก่อนอื่น เดี๋ยวเราตีบวกเอาของแต่งแดงก่อน วันนี้ใส่คอนจิ๋วมานะฮะ จัดไปหกร้อยเหรียญ อ่ะ ได้มาสองชิ้นนะครับ ก็คือ เอ็ม หกสิบ มันจะใส่จับทองกับท้ายแดง เฮ้ย ใครเคาะ เอาหรอ เอาหรอ นี่ดูดูดู มาให้ test ใช่ไหม เจ้าจงกลายเป็นศิลาอาถรรพ์ไปซะแบะ <laughs> มาให้ test เอฟเฟกต์ถึงที่ เวลายิงก็คือศัตรูจะกลายเป็นแบบก้อนผลึกคริสตัลระเบิดตูมไปเลยนะครับ แต่ว่าตอนใช้งานจริงก็ไม่น่าจะได้มาเพ่งมองแบบนี้นะครับ น่าจะต้องโฟกัสการเล่นมากกว่า อ่ะ มาดูของแต่งเมื่อกี้ที่โดนขัดจังหวะก็คือได้มาเป็นมือจับทองนะครับ ตัวนี้ช่วยลดแรงดีด แล้วก็พานท้ายแดงช่วยลดแรงถีบและเพิ่มความลั่น แล้วก็มี scope สี่ให้ด้วย แล้วก็ เอ็ม หกสิบ เดี๋ยวตอนเราใช้งานยิงเนี่ยมันจะอัปเกรดขึ้นเวลสามอีกนะฮะ และนี่ก็คือ skin ใหม่ เอ็ม หกสิบ อัปเกรดเวลเจ็ดศิลาอาถรรพ์นะครับ เป็น skin ที่เหมือนกับแท่งผลึกคริสตัลหัวกวางนะ ดูดีนะครับ ดูแบบมี taste ส่วนอันนี้ก็เป็นท่าประจำปืน เรียกคริสตัลออกมา ต่อยพื้นปั๊มดึงปืนขึ้นมากราดยิงตัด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  ถ้าจะตึงไปไหนครับพี่น้อง และสิ่งที่เป็นเอฟเฟกต์ใหม่ในรอบนี้ก็คือเวลาสับปืนนะครับ อ่า อันนี้เป็นกระบอกแรกของปืนเวลเจ็ดนะ ที่มีเอฟเฟกต์เปลี่ยนปืนแบบนี้นะครับ แหม่เท่เลย แจ็คกี้เนี่ยเท่เลย ล้มไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ขายทำแจ็คกี้เพื่อนผมครับ ผมกำลังไปช่วย เปิดก่อนได้เปรียบไปหนึ่งวิอย่างรัว เปิดก่อนอีกชุดไปสองวิจะสวน ไม่ทันพี่หรอกไอ้น้องดูด้วย ดูความรัวด้วยโคตรลั่น ปกตินั่งยิงมันก็ลั่นอยู่แล้วแหละและอันนี้ลั่นสองด้วยไง ลั่นก็สอง damage ก็หนึ่งจ่อ ice wall ไวอีกต่างหากใครจะไหวกับเราละเนี่ยและดูท้องฟ้า patch นี้นะเป็นแบบสีน้ำเงินด้วยนะครับโอ้โหอย่างเฟี้ยว เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด เอ็ม หกสิบ <laughs> ไหนขอแอคโชว์อีกทีนี่ไอตีนั้นเขาไปแล้วมั้งนะไม่มีใคร มาบวกกับเราเลยเกิดใหม่ก็ไม่เกิดขอแอคโชว์ที เอ็ม หกสิบ ศิลาอาถรรพ์อาจารย์ เจ๊เจ๊บัตรชุบใบหนึ่งครับ ชุบให้แจ็คกี้หน่อยครับขวัญใจตู้เจ๊บัตรฟ้าก็พอนะผมว่าตีนั้นเขาน่าจะถอยไปแล้วแหละ โดนปุ๊บถอยปั๊บ เห็นปืนเราได้ยิงหน่อยไม่ได้พวกถอยหมดเลยอาจจะเหลือคนเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ไปกันดีกว่านะครับออกเดินทางแชร์วงนานเดี๋ยวจะบานปลาย โกทูมุ่งหน้าสู่คาตูลิสติวาออกตามหาเหยื่อผู้โชคดี เฮ้ย อูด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 ู อ่ะไอวอไอวอจ้ามันไม่อยู่หรอก มันเอาไม่อยู่หรอกจังหวะนี้ <laughs> มันเอาพี่ไม่อยู่หรอกไอ้น้องยิงเสร็จต้องแอคด้วยนี่โชว์ไปที ปกติมันก็ลั่นอยู่แล้วนะยิงคนถ้าเกิดเจอไอวอลเนี่ยเรานั่งยิงกดค้างใส่ไปเลยนะครับ รับรองสุดจัดแล้ววันนี้ combo เราแบบสายยิงด้วยไงทัศยะมาโลโมโค ลูน่าเซตนี้คือยิงไกลยิงแรงยิงลั่นนะฮะเฮ้ยเจอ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 
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
เอ้าหันมาอีกโหจะยิงหลังซะหน่อย ไปหนึ่ง ลั่นจัดเอาดิ เฮ้ยดันเหรอ สองคนสองคน เอาดี เจาะดิครับ โดดไปไหนล่ะบทตี้ <laughs> ใครทำแจ็คกี้โอ้โหไม่น่าเลยชุบไปเต้นไปได้ไหม ปืนอย่างลั่นไม่ต้องกลัวใครเลย skin นี้ถ้าเกิดเจอแบบตัวตัวนะ นั่งยิงค้างใส่ไปเลยนะฮะโอกาสสูงหมายถึงโอกาสตายเนี่ยสูง <laughs> ล้อเล่นนะจริงๆก็วัดได้แหละสู้ได้หมดแหละนะครับถ้าเกิดตัวตัวเนี่ยนั่งยิงสวนไปเลยเออไม่ต้องไปกลัว ไม่เราก็เขาเนี่ยไม่ใครก็ใครมันต้องล่วงสักคนแหละใช่ไหม แล้วใครแว้นรถมากำลังไป เฮ้ย กระโดดทำไม พี่กระโดดทำไมก่อน พี่น่าจะบอทนะเนี่ยใช่ไหมกระโดดแบบไร้เหตุผลเนี่ย เจ้าจงกลายเป็นศิลาอาถรรพ์กับดาวอังคารไปซะจ้า <laughs> ตัวแตกกลายเป็นผลึกคริสตัลนะครับ เป็นเอฟเฟกต์ลูกเล่นเอาไว้ดูเล่นตอนยิงคนได้นะฮะไปแจ็คกี้ขับรถเลยดีกว่า ปืนเราตึงวันนี้เดี๋ยวใส่เลยเจอใครแล้วจอดใส่เลย ใส่สุดแล้วไปหยุดที่หน้าล็อบบี้ ว้าว เฮ้ยมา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  บิ๊กฟุตจ๋าถึงกระโดดลง ไอวอจ้ามันเอาไม่อยู่หรอกจังหวะนี้ อยู่ข้างต้นไม้ก็ไม่รอดนี่มาข้ามาส่งวิญญาณเจ้าจงกลายเป็นผลึกคริสตัลกับดาวไปอุบเบ skin แบบอย่างสุดจริงนะครับกลายเป็นปืนโกงไปเลย m.60 ปกติก็เกรียนอยู่แล้วเจอ skin เกรียนๆเพิ่มเข้าไป เฮ้ยแล้วคนเหลือยี่สิบเลยเหรอนี่ก็น่าจะ ครึ่งเกมแล้วหรือเปล่าคนเหลือเยอะมากเลยนะเนี่ยโอเค อย่างนี้ก็แจ๋วคนเหลือเยอะเดี๋ยวเราไปหามุมดักยิงอู้แล้ววงบีบไปนู่น โอเคดีนะมากับรถไปค่อยๆไต่ไปเราน่าจะมาคนแรกนะโซนนี้หรือเปล่า มีคนมาก่อนเราหรือเปล่าไม่ชัวร์ เฮ้ยมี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  มีคน <laughs> ถึงกับหลังหัก ไม่ถึงวิอ่ะโดนก็ไปเม็ดละสี่ห้า อย่างแรงแถมลั่นอีก เฮ้ย ไม่รอดอยู่ดี <laughs> เฮ้ย คนอยู่ลงสีนี่หว่ามีคนมาก่อนเรา สะดุ้งอ่ะ ขอวิเดียวพอ ไม่ถึงด้วยขอกดค้างนั่งยิงนิ่งๆอ่ะไม่ถึงวิ แตกทุกคนบอกเลย นี่ไง <laughs> เอาหัวลั่น สองเม็ดพอน้อง อัดตัวพอทน อัดหัวพอเลย แรงเกิน เอ้ย ระวังแจ็คกี้ หลัง airdrop
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อ่ะไปหนึ่ง อ่ะไปสอง เอาหัวแตก แถวบ้านเรียกหัวโยก ไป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 แจ็คกี้ไปไปไปวงบีบวงบีบเข้าด่วนเข้าด่วน อยู่นานบานปลายแน่นอนเฮ้ยมีมีมี ไอวอลเหรอ ไอวอลเหรอจ้า แตกในเสี้ยววิ จะตึงไปไหนครับพี่น้องระยะไกลนี่ผมว่าไม่ต้องเล่นปืนอื่นละมั้งเนี่ยปืนอย่างลั่น
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไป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 ขวาขวาขวามีขวามีใต้สะพาน ใต้สะพานตัวหนึ่ง มีเสียงมีเสียง เราเข้าวงก่อนไหม เข้าวงก่อนหรือจะบวกเฮ้ยเขาอยู่บนสะพานนี่หว่ามีไอวอล รอก่อนดูเชิงแป๊บ หัวแตก <laughs> หัวโผล่ โอ้ยเฮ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 ้ยแจ็คกี้ สวยสวยสวยมากสวยมาก
ขอบคุณนะ
หมวกปิวเลยโดนอะไรเมื่อกี้ ตัวไหนเปล่าผมไม่รู้ เฮ้ยตึงตึงตึงเขาเอา
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ถอยมา ถอยมาถอยมา พี่เขาตึงผมถอยก่อนไม่อยากยื้อ หาเหลี่ยมแป๊บ รอหน่อยแจ็คกี้ เอาไปหนึ่ง เอาไปสอง ตัวละวิพอยิงเยอะเปลืองกระสุน
Easy.
กี่คนน่ะสองคนมั้งน่ะ หมดแล้วใช่ไหม หมดเถอะ มาเยอะเกิน ยิงเสร็จของแอคหน่อยแม่ปืน สามพัน มาต้องใช้ให้คุ้ม จริงๆปืนเราก็เกือบฟรีนะครับเพราะว่าใช้โทเค็นกลางที่เอาโทเค็นอัปเกรดปืนเก่าๆไปแลกอะสมัย เอ เค มังกรสกาฉลามพวกนั้นน่ะโทเค็นผมเกินมาไงก็เลยเอาไปแลกเป็นโทเค็นกลางแล้วก็เอามาอัพปืนใหม่ๆนะฮะ ก็น่าจะใช้อัพฟรีได้อีกประมาณปืนสองปืนราวๆนี้ ใครต่อแต่บนบ้านเนาะ นั่งไม่ดีมีหัวแตกนะเอาดิ เฮ้ยซ้ายเข้า เอาหัวลั่นนะจ๊ะ แม่ปืนเราลั่นจัด หมวกอะไรก็เอาไม่อยู่ จริงๆ damage มันก็ไม่ได้แรงเวอร์จาก เอ็ม หกสิบ ทั่วไปหรอกนะครับ เพราะว่ามันบวกแค่ damage หนึ่ง แต่ว่าไอ้ความลั่นนี่แหละ มันทำให้กระสุนมันออกถี่ไง ยิงตัวยิงหัวร่วงหมดอะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มา ปิดบัญชี ตัวท้าย นี่เดี๋ยวเจอ พลังเกตหิมะ แม่รีบโดดออกมาเลยนะ อยู่นิ่งๆหน่อยก็ไม่ได้ เหมือนรู้ว่าเรา ชอบดันชะ เจอ เอ็ม หกสิบ พี่หน่อยไอ้น้อง มา โอ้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  ไอ้วอกระจุยในพริบตา โอเคก็ตามที่เห็นเลยนะฮะสำหรับ skin เอ็ม หกสิบ เวล เจ็ด นะครับ ราคาจริงๆ น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาท คุณภาพก็ตามราคานะฮะ ปกติก็เกรียนมากอยู่แล้ว เจอ skin นี้เข้าไป ยิงเจาะได้หมดเลยนะ อัดตัวอัดหัวอัด ice wall ไม่ถึงวินะครับ แตกทุกตัว ก็ถือว่าเป็น skin ที่ดีที่สุดของ เอ็ม หกสิบ เลยนะครับ จะมีตินิดเดียวก็ตรงเรื่องของราคานั่นแหละ สามพัน กว่าบาทแรงอยู่นะฮะ ลองดูแล้วกันว่าอยู่ในงบหรือเปล่า ถ้าอยู่ก็จัด ถ้าไม่อยู่ก็ผ่านนะครับ